อ่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับอูรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมไปลองทดสอบไม้ Fortius สิบ รุ่นใหม่นี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง แต่ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ปัจจัยหลักของไม้นี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมองตรงนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกนั้นก็คือว่าไม้เนี่ยครับมีน้ำหนัก สี่ ยู นะครับ อ่ะ นี่ สี่ ยู จี หก นะครับ แล้วก็ด้ามเนี่ยมันค่อนข้างเล็กเนาะ เป็นด้าม จี หก เนี่ยมันก็จะค่อนข้างเล็กหน่อย น้ำหนักประมาณ สี่ ยู นะครับ ปัจจัยที่สองนะครับ ก็คือตัว N เนี่ยครับ ผมใช้เป็น N ของทางฝั่ง Mizuno เลยนะครับ หกห้า อาร์ นะครับ ไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ขึ้นจำนวนปอนด์เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ แล้วก็ปัจจัยที่สามนะครับ นั่นก็คือลูกนะครับ ที่ใช้ในการตีกวนนะครับ ผมก็จะได้ลูกที่เป็น อาร์ เอส แอล Silver กับตัวหลิงเม่ยที่เป็นหลอดสีชมพูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสามปัจจัยนะครับ ที่เพื่อนๆต้องเอาไปพิจารณาก่อนรับชมรับฟังนะครับ อย่างแรกเลยครับ พอผมได้เอาไม้เนี่ยลงสนามทีแรกครับ โอ้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วบอกได้เลยนะครับว่าไม้มันน้ำหนักเบาจริงๆนะครับ มันคือผมอาจจะไม่ได้จับ สี่ ยู มานาน เพราะว่าไม้ที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นแบบ สาม ยู แล้วก็กระโดดไป ห้า ยู เลย แล้วแบบพอมาถึง สี่ ยู เนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยต่างอะไรกับ ห้า ยู เท่าไหร่นะครับ ไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้หัวหนักๆเนี่ย หัวเนี่ยคือจริงๆไอ้ตระกูลเนี่ยมันเป็นตระกูลของสายบุกก็คือหัวเนี่ยมันก็จะหนักนิดหนึ่งครับ แต่ตอนลงไปทีแรกครับผมก็ยังไม่รู้สึกถึงขนาดนั้นนะครับ ว่าหัวมันจะหนักๆหน่วงๆถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ลงไปวอร์มก่อน วอร์มก็จะเป็นลูกดาดลูกเซฟลูกตบธรรมดานะครับ ก็ต้องบอกว่าเริ่มจากลูกดาดก่อนเนาะ ดาดดาดสวนๆนั้นเนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะครับ แบบคือผมว่าด้วยเฟรมมันเล็กเนี่ย เนี่ยหน้าเฟรมนะฮะมันเล็กด้วยเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตัดอากาศอะไรนะครับ การยกไม้การสวนไปเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แล้วก็เร็วพอสมควรเลยนะครับ ทั้งๆที่หัวมันอาจจะดูหน่วงๆนิดหนึ่งอะ แต่ผมว่าไอเนี้ยมันมันไวขึ้นตามความรู้สึกผมนะครับ ถ้าเทียบกับไม้ร้อยแซดผมว่าตัวนี้มันไวกว่านิดหนึ่งด้วย ในความรู้สึกนะครับ ก็ค่อนข้างทำได้ดี ต่อไปลูกเซฟนะครับ ลูกเซฟก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับว่าลูกเซฟเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ต้องออกแรงเยอะ คุณลูกเซฟเนี่ยมันคุณตีเท่าเดิมนะผมรู้สึกได้เลยครับว่าลูกอ่ะมันไปได้ไกลกว่าเดิม แต่อย่างที่ที่ผมบอกนะครับ คุณก็ต้องดูปัจจัยด้วยว่าไอ้ลูกที่ผมมาลองน็อกส่วนใหญ่ก็เป็นดิ่งไม่อะครับ สีหลอดสีชมพูนะครับ มันก็อาจจะดูพุ่งๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมเทียบกับความรู้สึกที่ผ่านๆมากับไม้อื่นที่ผมเคยใช้นะครับ มันก็ไม่ได้พุ่งขนาดนี้รู้สึกไม้เนี่ยมันพุ่งกว่านะครับ โอ้แบ็คแฮนด์ก็ตีสบายๆเลยครับ ต่อมาก็เป็นลูกตัดหยอดวางอันนี้ผมว่าผมมองที่ตรงนี้นะครับว่า ก้านมัน เห็นไหมครับอาจจะไม่ได้ค่อยแข็งคือมันค่อนไปทางแข็ง นะครับค่อนไปทางแข็งนะครับ flex tip เนี่ยก็ค่อนไปทางแข็งครับผมดัดดัดก้านให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อ่ะแข็งเลยนะครับแบบเนี่ยถ้าไปนี้แต่การวางเนี่ยมันก็ต้องอาศัยจังหวะแล้วก็ทักษะเหมือนกันนะครับก็ถือว่าทำได้ดีพอ สมควร เหมือนกัน นะครับส่วนลูกตบเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันต้องใช้จังหวะ อ่าใช้จังหวะปรับเข้าหานิดหนึ่งนะครับลูกมันจะออกเป็นสไตล์แบบลูกที่ พุ่ง เร็วๆแรงๆครับถามว่าไอ้เรื่องความหนักหน่วงความแน่นน่ะถ้าเทียบกับร้อยแซดก็อันที่ผมมีน่ะมันก็อาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับแต่มันจะมาชดเชยในเรื่องของความเร็ว นะครับแล้ว speed ลูกที่ออกมาจากหน้าไม้อันนี้บอกได้เลยว่ามันเร็วมากๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ประทับใจสุดๆในของไม้แบรนด์ Mizuno นะมันหนีไม่พ้นนะครับเรื่องความนุ่มแล้วก็นิ่มนะครับไอ้นุ่มนิ่มของผมมันจะไม่แบบมันไม่มันไม่ย้วยนะครับไม่ย้วยเหมือนกับพวกไอ้แปดแปดดีโปเจนสามที่ออกย้วยๆอย่างนั้นนะครับมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับไอ้ตัวเนี้ยคือมันนุ่มจริงๆถ้าคุณ เทียบกับแบรนด์อื่นๆที่ผมตีมาเนี่ยถ้าคุณบอกหลิงหนิงอะ นุ่มและนิ่มและไม่สะท้านนะคุณลองมาตี Mizuno นะผมบอกได้เลยครับความคิดคุณจะเปลี่ยนเลยครับนิ่มกว่าเยอะเยอะมากๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับมันอาจจะเป็นเพราะ เอ็นด้วยส่วนหนึ่ง นะครับอันเนี้ยต้องเดี๋ยวต้องรอช็อตที่ผมเปลี่ยนเอ็นดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างโดยรวมแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไม้ที่ จุดเด่นอ่ะผมมองว่าเป็นเรื่องของ speed ลูกการที่เพื่อนๆอ่ะบางคนชอบแบบกระแทกกระแทกด่าๆสวนๆไว้เนี่ยไม้เนี้ยจะทำได้ดีแต่ถามว่าลูกตบทำได้ดีไหม มันต้องอยู่ที่จังหวะครับถ้าจังหวะที่คุณตบแล้วเข้าสู่ตรงกลางไม้พอดีครับเป็นจุดตบที่สมบูรณ์นะผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ลูกมันจะพุ่งเร็วมากๆเลยนะครับแล้วยิ่งถ้าคุณมีแรงแล้วตบหนักอยู่แล้วโอ้โหผมบอกได้เลยครับไม้เดียวหาย จริงๆ ไม้เดียวหายแน่นอนนะครับแต่ถามว่ามันจะคล้ายๆตัวไหนฟีลลิ่งนะครับผมก็บอกได้เลยว่า หนึ่งอ่ะไอ้จับไม้เนี่ยโดยรวมเนี่ยเอาไปตีๆนะความรู้สึกแรกเลยครับผมนึกถึง แปดสิบแปด ดี Gen สอง นะครับที่ผมบอกว่าไม้มันจะทื่อๆหลวมๆ หน่อยแล้วหัวมันแบบบางคนก็บอกหัวหนักแต่ผมก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยหนักมันก็ต้องใช้ข้อเหมือนกันเหมือนกับไอ้ตัวนี้อาจจะต้องใส่ข้อไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ลูกมันจิกครับมันไม่ได้พาลูกให้มันจิกขนาดนั้นนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะนุ่มกว่า เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ความที่หัวหนักๆหน่วงๆเนี่ย คุณก็จะเริ่มรู้สึกในประมาณเกมสองเกมสาม อย่างไอเนี้ยผมก็จะรู้สึก มันทำให้ผมคิดถึงไม้ ที เค เอฟ ซี น้องต่ายนะครับ ไม้แรกๆของเขา โอ้โห ที่ผมใช้มา ผมก็ชอบนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็ต้องปรับตัวนะครับ ไม้น้องต่ายจะมีอาการของก้านเนี่ย ค่อนข้างแบบ ดื้อย้วยตึงๆนิดหนึ่งอ่ะ ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไม้เนี่ยผมก็มองว่ามันเหมือนเอา จุดของ แปดแปด Depot กับไอ้ตัว ที เค เอฟ ซี อ่ะมารวมกัน เป็นอันนี้นะครับ ถามว่าโอเคไหมสำหรับผมค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ ลูกตบถ้าจะใส่กันจริงๆนะครับ ผมว่าต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึง ผมก็ต้องปรับตัวโหขนาดลงไปตีทีแรกแบบ ตีไม่ได้ครับ ตีแป๊กครับ แต่ไอสิ่งที่เพื่อนๆจะเจอแน่ๆครับ ว่าพวกตีเซฟหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มันดีดลูกแบบแทบไม่ต้องออกแรงเลยครับ เหมือนเพื่อนๆออกแรงเท่าเดิมอะลูกมันไปได้ไกลกว่าเดิม แต่อย่างที่ผมบอกครับ ผมใช้ลูกอยู่สองลูกครับ ก็สังเกตได้ว่าแบบไอตัวหลิงไม่สีชมพูอ่ะ มันพุ่งกว่า อาร์ เอส แอล ถ้า ถ้าเพื่อนๆเล่น อาร์ เอส แอล อยู่ผมว่ากำลังดี กับ น้ำหนักที่เพื่อนๆใช้ แล้วก็อย่าลืมอีกปัจจัยหนึ่งนั้นก็คือว่าความตึงของเอ็น ด้วย นะครับ โดยรวมแล้วผมว่าการวางการหยอดอะไรทำได้ดีนะครับ การสวนดาดยกไม้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเทียบกับพวกไม้บุกทั่วๆไปตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ หน้าไม้ค่อนข้างไวปุ๊บปั๊บยกมาได้ทัน แน่นอนนะครับ แต่ลูกตบเนี่ยต้องอาศัยจังหวะ และช่วง ที่มันเหมาะสมนะครับ มันจะเป็นลูกตบที่น่ากลัวมากๆเลยครับ เรื่องเมื่อวานนี้ผมก็ได้แบบจ่าๆสัก สองสามทีครับ โอ้โห ร้องอุ้ยกันทั้งสนามเลยครับ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนตบแรงตบเก่งอะไรครับ ก็เป็นลักษณะบ้านๆนะครับ แล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นในภาพรวมของเจ้าตัว Fortius สิบ ของผมเองนะครับ เราเพื่อนๆนะครับ คิดว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไม้สายบุกของทาง Mizuno ครับ ผมให้นิยามมันว่า นุ่ม นิ่ม ตีสบาย เป็นมิตรต่อทุกคนนะครับ ใครยังไม่เคยลองครับ แนะนำให้หามาสักหนึ่งไม้ แล้วคุณไปลองดูครับ โห ชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน อย่าหาว่าผมอวยนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆลองดู อย่าเชื่อผมทั้งหมด แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงบ้าง ใครเคยใช้พวกตระกูล Mizuno รุ่นไหนมาบ้างก็ลองคอมเมนต์มาคุยกัน ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ